ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์หลงเครือเถาหลงหรือแม้แต่ เถาหลงเองเนี่ย ก็จะเหมาะในเรื่องของพุทธคุณเกี่ยวกับเขาจะให้ทักคุณทางด้านเมตตา
เมตตาหลงไหล
หลงไหล ค้าขายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับทางบ้านมนตราเรานะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญสองท่านก็คือท่านอาจารย์จวงนะครับ อาจารย์ศาสตร์ยิปซีชื่อดังนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์โฟนะครับ ผู้ที่สัมผัสในเรื่องของพลัง ได้นะครับ มีคนสอบถามทางบ้านมนตราเรานี้เกี่ยวกับเรื่องของ ตระกูลเถาหลงนะฮะว่าเครื่องราง ของพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้เราก็จะมานำมาเล่าให้ฟังก็คือว่า เทือกเขาเนี่ยอย่างเทือกเขาคืมที่เราเสนอไปคลิปที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นในเรื่องของเถาวัลย์หลงนะครับซึ่งเขาบอกว่าเถาวัลย์หลงเนี่ย มันจะเป็นเถาวัลย์อาถรรพ์ ซึ่ง โดยมากแล้วเนี่ยจะขวางทางเข้าพวก ถ้ำหรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปล่วงล้ำ ซึ่งใครเดินข้ามไปเนี่ยก็จะหลงทางกลับบ้านไม่ได้แม้กระทั่งนกบินผ่านก็ไม่สามารถกลับรังได้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราจะนำรูปภาพของเถาวัลย์หลงนะครับ มาแปะไว้ท่านผู้ชมดู แล้วนอกจาก เถาวัลย์หลงแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ เครือเถาหลงซึ่งจะมีสีน้ำตาลกับสีดำ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะนำมาไว้ใน รังนกเขาเรียกรังนกเขาหลงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพเพราะว่าพอดีเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ รังนกเขาหลง ซึ่ง รังนกนี้เนี่ย ถ้า ร้านหรือกิจการใดที่มีรังนกเนี่ยเขาจะมี1 ถึง 9 รังนะครับ ซึ่งถ้าใครเอาไปไว้ในร้านเนี่ยจะทำให้ค้าขายดีคนเข้าไม่ขาดสายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเครื่องรางในการค้าขาย แล้วนอกจากเครือเถาหลงที่ใส่ลงไปในรังนกเขาหลงแล้วเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ เรียกต้นของเถาหลงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับที่เราเห็นกันเนี่ย ซึ่งจะมีการลงอักขระเหมาะสำหรับเอาไว้ในกิจการเพื่อช่วยในเรื่องของการค้าขาย นะครับ ซึ่งจะมีทั้งแบบต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ นี่ก็จะเรียนถามอาจารย์จวงว่า เคยเห็นไหมแล้วก็
ก็ จริงๆก็เคยเห็นแต่ที่บ้านมนตราเนี่ยนะฮะ เพราะว่าโดยทั่วไป ก็ พบเห็นน้อยมาก เคยได้ยินแ
ครับ
ต่ชื่ออะฮะแต่ว่า ไม่ได้เห็นของจริงเพิ่งมาเห็นของจริงที่บ้านมนตราเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ถ้าพูดในเรื่องของพลังเนี่ย
พลัง
อาจารย์โฟเคยสัมผัสพลังแล้วใช่ไหมครับ
เคยแล้วครับเรื่องของเถาวัลย์หลงก็ อย่างที่ บอกมานั่นแหละครับเรื่องของเถาวัลย์หลงนะครับ ก็จะขึ้น อยู่ในป่าหรือว่า เพื่อที่ปกป้องถ้ำนะฮะ
ใช
ก็พ่ลังก็ จะเขาเรียกว่าอะไรจะปกป้อง
ปกป้องในสถานที่ตรงนั้น
คนในอ๋อครับผม
ครับ
สถานที่นะครับเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะปกป้องไว้นะ
ศักดิ์สิทธิ์ในการลุกล้ำเข้าไปเนี่ย
อ๋อครับ
ตรงนี้เนี่ย
กัน สารมืดมนต์ดำ
ศาสตร์มืด
ใช่ครับ
ที่จะล่วงล้ำเข้าไป
ครับ ครับ
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ซึ่ง ในเรื่องของตระกูลเถาหลงทั้งหมดเนี่ยเขาบอกมัน ทั้งใบทั้งดอกทั้งต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย หลงหมด นะครับดังนั้นเนี่ย นอกจากที่เราเห็นมาทำเป็นเครื่องรางแล้วเนี่ย แม้กระทั่งพระในเรื่องของสายเสน่ห์ต่างๆ
อ๋อใช่เลย
ก็จะบดมาเป็นมวลสารตรงนั้นด้วย
ครับ
นะครับหรือว่า เป็นในเรื่องของน้ำมัน
อืม
อ่า
มัน
ที่เกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์นะฮะที่ใช้
ใช่
โดยมากแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์หลงเครือเถาหลงหรือแม้แต่ เถาหลงเองเนี่ย ก็จะเหมาะในเรื่องของพุทธคุณเกี่ยวกับเขาจะให้ทักคุณทางด้านเมตตา
ครับ
เมตตาหลงไหล
ลงไหล
หลงไหล
ค้าขายนะครับ
ขายดี
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งเสริมที่จะช่วยให้กับ การค้าขายเนี่ย ดีขึ้น นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นพุทธคุณที่เสริมให้กิจการของแต่ละกิจการดีขึ้น ก็มีหลายคนนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็มีคน มาบอกเหมือนกันเฮ้ย พวกเราเนี่ยมันคนเล่นของหรือเปล่า
อืม
ผมบอกว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แน่นอน
เราเป็นคนที่แสวงหาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาช่วยหนุน
ครับ
ตัวของเรา
ครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างเศรษฐีที่ รวยๆนะครับเขายังมีเครื่องรางของขลังของเขาเอง
ที่มันเป็นประจำตัวของเขาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
บางคนมีมูลค่าองค์หนึ่งเป็นล้านๆเลยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ของเราเนี่ย เราเชื่อในเรื่องของพลังของธรรมชาติดังนั้นเนี่ย เราก็จะเอาของที่
ที่เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติแล้วที่เราพอจะหาได้เนี่ยเอามาเพื่อช่วยในการ ในสิ่งที่เราทำเนี่ยทำให้มันดีขึ้น นะครับ ซึ่งอย่างเถาวัลย์หลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เอามาทำก็สามารถทำเป็นประคำห้อยก็ได้นะ เนี่ยฮะ ให้อาจารย์เติ้งอาจารย์โฟดูนะครับก็ ลองดูนะฮะ
ครับ
เนี่ยครับ
อ๋ออันนี้คือไม้
ไม้
ไม้ที่เขา
อ๋อ
เอามาแกะแล้วทำประคำ
ทำประคำ
แต่ต้องบอกก่อนนะของที่เป็นธรรมชาติบางครั้งมันจะไม่ได้สวยงาม
ใช่ใช่
อืมใช่ครับ
เพราะมันคือของที่ทำ
คือธรรมชาติจริง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆเลย
เนี่ย
นะครับคือมันจะไม่เหมือนของที่เราทำมาจากโรงหล่อหรือว่าเป็นพวกของที่มาจากพวก
อืม
ร้านจิวเวลรี่อะไรต่างๆพวกนั้นจะสวยแต่นี่ของธรรมชาติก็คือธรรมชาติ
ดู ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วมันก็ไม่เหมือน
แต่ของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นความสวยงามเราเน้นความศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วเอาไปบูชาแล้วได้ผล ตรงนั้นมากกว่านะครับ
นี่ ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับ
อย่างเช่น ไม้ประคำเนี่ย
ไม้ประคำ
สังเกตได้อย่างหนึ่งคือทุกชิ้นจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเกิดจากธรรมชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นซึ่งทาง บ้านมนตาก็ อย่างอาจารย์ต่อ
ครับ
ก็เน้นใน
เรื่องของธรรมชาติ
สิ่งที่เป็นธรรมชาติพลังธรรมชาติ
ใช่
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งคนที่ชอบในเรื่องการนั่งสมาธิอะไรต่างๆนะครับ
เหมาะสำหรับการพนมภาวนา
เออ
สมาธิใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่จะเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ ฝึกในเรื่องของการจับพลังหรือการนั่ง อะไรต่างๆเนี่ยวิปัสสนาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
จะช่วยให้เราเนี่ย ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้นะครับถ้าสนใจยังไงก็ สามารถทักได้ที่ทางบ้านมนตา
บางต่าง
นะครับ
นี่ขออนุญาตนิดนึงอาจารย์
ครับ
อันนี้หนึ่งเส้นนี่คือ108เม็ดหรือเปล่าฮะ
ๆอืม
ครับ เขาเรียกประคำ
คำ108
108
108
อืม
นะครับ
โอเค
แล้วก็ วันนั้นก็เตรียมติดค้างท่านผู้ชมอยู่เรื่องหนึ่งในเรื่องของ เดือยพญางูเหลือมตายพาย
เดินพญางูลายพาย
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ คือต้องบอกก่อนว่างูเหลือมเนี่ยเหมือนที่ท่านอาจารย์จวงเล่าให้ฟังวันนั้นงูเหลือมเนี่ย จะเป็นงูที่ ถ้าเราเห็นเดือยใหญ่ๆเนี่ยแสดงว่าเป็นงูที่มีอายุ
ครับ งูที่มีอายุ
พอมีอายุเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกไปล่าเหมือนคนอื่น
ครับ
เขาจะใช้เดือยเนี่ย ขีดเป็นวงกลมเป็นอาณาเขต เพื่อให้สัตว์เนี่ยหลงเข้ามาเป็นเหยื่อ นะครับ
เนี่ย
ของแท้เหมือนที่อาจารย์โฟให้ดูนะครับด้านหลังจะเป็นในรูปของงูแล้วก็
งู นะ
ด้านหน้าเนี่ย แล้วด้านตรงท้องเนี่ย
คือจะติดหนังงูเลย
ครับ จะเป็นหนังงูนะครับตัวนี้
จะติดหนังงูเลยอันนี้คือของแท้
ครับ
ของแท้เนี่ยยังไงเราดูก็คือของแท้
ใช่
แต่ของที่บางทีที่หลายหลายคนบูชาแล้วบอกว่าบูชามาแพงๆ ที่เขาเลี่ยมแล้วใส่น้ำมัน
อ๋อ
อันนั้นก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่า มันใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราสภาพแบบนี้เนี่ย
ตัวนี้ ครับ
มันแน่นอนหรือแม้กระทั่งเป็นงูเล็กนะฮะท่านจะจวงดูนะ
ใช่
มันก็จะเป็นเดือยเล็กจริงๆแล้วก็ติดด้วยแผ่นงู
ฮะ
อืมใช่
เนี่ย เราก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ถึงบอกว่าการบูชาในเรื่องของ วัตถุมงคล นะครับในเรื่องของเครื่องรางต่างๆเนี่ย
ฮะ
คงต้องพิจารณาในส่วนตรงนี้นะครับ เหมือนที่ท่านอาจารย์จวงเคยพูดเสมอเงินเราคือเงินจริง
ใช่ครับแต่
การบูชาอะไรเนี่ย
มันจะต้องได้ของจริงใช่ไหม
ต้องได้ของจริงและของ
ต้องได้ของแท้
ของจริงและแท้
แท้ที่มันคุ้มค่า นะครับ ซึ่งทางบ้านมนตาเราไม่ได้มีเยอะนะเราก็มีอยู่ประมาณนี้ตอนนั้นเองที่เก็บเอาไว้ ให้ดูว่าเฮ้ยของแท้มันเป็นยังไงนะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ดู อันนี้ครับพอดีเรามีตัวอย่าง
อ๋อ เจอแล้วนะฮะ
นี่ครับ ท่านอาจารย์จวงดูนะฮะว่า เราก็เลยไม่ทราบว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกันลักษณะแบบเนี้ย
เทียบ ไม่ติดเลยตัวนี้
มันยากอะฮะ
ฮะ
เห็นไหมครับ ถึงจะเป็นอันเล็กเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช่หรือเปล่านะฮะที่เราดู
ฮะ
เนี่ย
อืม อืม
คือ
เทียบกันไม่ติดเลย
อันนี้เราต้องดูครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะฮะ ลองดู มีอะไรที่จะเสริมไหมครับอาจารย์
ก็เรื่องของ เดยงูแล้วกันนะครับผม นี่ฮะอันนี้มัน เป็นของที่ <laughs> จะบอกว่าไงฮะมันไม่ใช่ของจริงฮะ ลองดูฮะเทียบกันไม่ติดนะฮะส่วนมาก <laughs> ไม่อยากจะพูดนะครับพวกนี้มัน ทำมาจาก ตีนไก่ ใช่ <laughs> ไหมฮะ
เขาเรียกเดือยไก่อะ
เดยไก่นะครับพวกที่ไม่มั่นใจนะที่แบบเจอตามตลาดนัดนะครับพวกนี้ ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปบูชามาครับเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรนะฮะเนี่ยอย่างของแท้เนี่ยฮะเทียบกันไม่ติดนะเนี่ย ก็จะเป็นเดยงู เหลือมตายพายก็ชัดเจนเลยนะฮะเรื่องของเดย
แต่ต้องบอกเลยนะครับ
ครับผม
เดือยตรงนี้ที่เราได้มาต้องย้ำว่า ไม่ใช่ที่ได้มาจากการฆ่านะฮะต้องให้เขาตายเอง
ครับ
นะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
ซึ่งตรงนี้มันจะมีพุทธคุณที่สูง แต่ถ้าเกิดเราไปเอาแบบงูที่เรามาฆ่าเพื่อจะเอาเดือยเนี่ย ผมว่าตรงนั้นความศักดิ์สิทธิ์มันก็จะลดลงมา
ไม่มี ครับผม
นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชม นะครับว่า ให้เราดูว่าของแท้เนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับ
ครับ
ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
สำหรับ อย่างเดือยงูเหลือมเนี่ย หลายแห่งฮะก็มีการ ไปจ้างให้คนไปจับ มา
จับมา
ไปจับงูมาแล้วก็ไปฆ่า
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบแล้วณต้นตอตรงนั้นน่ะเมื่อมีการฆ่าเกิดขึ้นมีการทำบาป
ครับ
ผมก็ไม่เชื่อว่าเดือยที่ได้มาจริงมันเป็นเดือยงูเหลือมแท้นะ แต่ ได้มาโดยผิดธรรมชาติ
ครับ
ผมเชื่อว่าพลังธรรมชาติก็คงไม่เท่ากับที่สิ่งที่ถูกต้องตามตำราครูบาอาจารย์ ได้ สั่งสมกันมาได้สืบทอดกันมา
ครับ อืม
ครับ
อ๋อ
ครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์จวงแล้วก็ท่านอาจารย์โฟนะครับ ที่มาให้สาระ นะครับ แล้วก็มาให้สาระทางกับทางบ้านมนตราเรา นะครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี